สมมติว่าตรงนี้นะครับเราเก็บ position ฝั่ง sell ไปหมดแล้วนะครับทีนี้นะครับเราจะเล่นรอบใหม่เนี่ยเราจะเข้าตรงไหนดี อย่างตัวเนี้ยที่นิวกาง Fibonacci ให้ดูนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า extension 127.2%นะครับจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ 161.8 จะอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้า buy เนี่ยถามว่าเข้าได้ไหมนะครับคำตอบคือเข้าได้นะครับแต่เวลาเราเข้า buy นะครับเราจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันอาจจะมองสวนนะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราอาจจะกังวลต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถเข้าได้ไหมเข้าได้ อย่างตรงเนี้ยทะลุมานะครับเบรกมาแรงๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีเด้ง retest ไม่ผ่านแล้วก็ทุบลงมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้มีสร้าง bullish divergence ใช่ไหมฮะตรงนี้นะครับเงื่อนไขในการเข้าของเรานะครับก็คือ1นะครับให้ลงมาชนตัวของ extension นะครับ127 กับ 161.8 ก่อน ถ้ามาชนแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะมองเป็น PRZ นะครับหรือว่า potential reversal zone ในการมองกลับตัวนะครับมันก็จะเป็นช่วง peak price reversal ต่างๆนะครับที่เราสามารถหาจังหวะเล่นกลับตัวได้เนี่ยเมื่อมีจังหวะนะครับเกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็คือกราฟทะลุขอบลงมานะครับ Sto อยู่ในจุด oversold แล้วก็ cross กัน แล้วก็เริ่มตัดยืนตัวของ 20 นะครับ ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราสามารถเข้า position buy ได้นะครับ เราก็จะได้เข้าตรงนี้เลยนะครับ ก็คือมาแถวโซน 127 กับ 161 แล้วรอสัญญาณเกิดขึ้นนะครับ เงื่อนไขเนี่ยนะครับก็คือมาชนอะไรครับ ตัวของเส้นล่าง เบอร์เจอร์แบบเส้นล่าง GOLD HUNTER ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาในโซน 127 161 แล้วรอสัญญาณ GOLD HUNTER confirm นะครับ ก็จะมีประมาณสัก 3 อย่างนะครับในการใช้ confirm เนาะแล้วเนี่ยตรงนี้เราเข้า position buy เนี่ยนะครับอ่ะสมมุติว่าเราวาง position ตรงนี้ตอนเปลี่ยนแท่งเลยอ่ะแล้วก็ตอนเกิดสัญญาณเนาะนะครับ ทีนี้เราวาง stop loss ตรงไหนดีอ่ะนะครับ สมมติว่านิววาง stop loss เหมือนเดิมอ่ะสมมติว่ากำหนดเป็นพันจุดแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกราฟเด้งขึ้นมานะครับอ่ะสมมติว่านิวเอาแค่ตรง swing low นะครับก่อนหน้าเดิมอ่ะช่วงนี้นะครับประมาณนี้ไม้นี้เนี่ยนิวจะบวกอยู่ที่ 1,200 จุดนะครับคิดเป็น risk reward คือเกิน 1R ขึ้นนะครับก็ถือว่าชิลๆสบายๆ ถ้าเก็บตรงนี้ไปแล้วอ่ะเมื่อกราฟไม่ไปต่อย่อลงมาอีกรอบนึงนะครับเราก็รอสัญญาณ confirm เช่นมันเกิดสัญญาณตรงนี้เนี่ยนะครับแต่ถ้าเราจะเข้าเลยได้ไหมอ่ะเข้าได้สมมติว่านิววางแบบเดิมเลยก็เฉียดเฉียด stop loss เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรากรองตัวของSto มากขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าช่วงเนี้ยนะครับ Sto มันยังไม่เข้าเขต oversold เลย ถ้าเรามากรอง Sto ตรงเนี้ยเราจะได้จังหวะในการเข้าที่ดีมากขึ้น เช่น มารอ 60 161.8 เมื่อมาชน 161.8 ปุ๊บรอเปลี่ยนแท่งใหม่ปุ๊บแล้วก็ Sto เนี่ยนะครับเข้าเขต oversold แบบนี้เราจะปลอดภัยมากขึ้น อันนี้เป็นรูปแบบในการ confirm เนื่องจากถ้าเราดู bullish bearish divergence เป็นเนี่ยชุดนี้จะเป็นการมอง bullish divergence นะครับในรอบใหม่นะเพราะว่าตรงนี้มันมีเด้งไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ลงมาเคลียร์ divergence ชุดเก่า อันนี้อาจจะเป็นadvanced technical เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้เราไม่รู้เรื่อง bullish bearish divergence นะครับเราดู Fibo อย่างเดียวดู Sto ดูเครื่องมือ GOLD HUNTER อย่างเดียวเนี่ยสามอย่างเนี่ยนะครับสามารถทำอะไรได้ไหมทำได้แน่นอนอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่านิวบอกว่าเออตรงเนี้ยสมมติว่าเราวาง position นะครับ 127%นะครับรอเกิดสัญญาณนะครับเข้าเราก็ได้กำไรตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าราคานะครับมาอยู่แถวแนวถัดไป 167 11.8% อ่ะแล้วตรงนี้มันมีสัญญาณก่อนหน้าเนี่ยนะครับมันเกิดไปแล้วนะครับให้เรามาดู Sto ก่อนว่า Sto เนี่ยมันอยู่ข้างล่างแบบนี้หรือเปล่านะครับให้มองภาพแบบนี้นะแบบนี้ถึงจะเรียกว่าสวยนะครับก็คือเข้าเขต oversold แบบนี้เมื่อเข้าเขต oversold นะครับเปลี่ยนแท่งใหม่แบบนี้เราถือว่าเข้าได้เลยนั่นเนี่ยจังหวะที่มันทะลุขอบแรงๆเนี่ยนี่แหละหรือว่ามีเกิด pin bar ต่างๆ เกิดไส้เทียนต่างๆ แบบนี้จะเป็นจังหวะที่ดึงแรงนะครับดึงกลับแรงเนาะนะครับแล้วเราวาง position เอาไว้นะครับแล้วก็ take profit นะครับสมมุติว่า take profit เนี่ยเราวางไว้ตรงชนขอบบน แล้วก็ Sto เนี่ยอยู่ในเขต overbought นะครับสมมติว่านิวออกตามเงื่อนไขแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้เป็นจุดออกได้นะครับไม้นี้เนี่ยจะบวกอยู่ที่ 2,700 กว่าจุดนะครับเกือบ 3,000 จุด ถ้า 0.10 หลอตนะครับก็บวกเกือบ 300 เหรียญนะครับถ้า 1 หลอต1 standard lot เราจะบวกประมาณสัก 2,000 กว่าเหรียญนะครับเกือบ 3,000 เลยนั่นเนี่ยขึ้นอยู่กับ lot size ที่เราจะวางเนาะนะครับดังนั้นก็แต่ละคนเนี่ยวาง position sizing ต่างกันนะครับบางคนยอมรับความเสี่ยงได้น้อย บางคนยอมรับความเสี่ยงได้เยอะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารจัดการเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยให้คำนวณเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลักนะครับในการเทรดเรามองระยะยาวเนาะนะครับอย่ามองว่าวันนี้ต้องทำกำไรให้ได้เท่านี้เท่านี้นะครับพอไม่ได้ต้องใส่ position เพิ่มแบบนั้นไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยให้มองแบบวิ่งมาราธอนนะครับวิ่งไประยะยาวนะครับอ่ะเมื่อเราสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราโตเราจะเพิ่ม lot size ก็ได้ถูกไหมนะครับแล้วเนี่ยให้มองตามภาพที่นิวบอกก็คือควบคุมความเสี่ยงตรงนี้เป็นหลักก่อน เมื่อจบตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของการมองแนวเนี่ยถามว่าเราจะอัปเดตตัวของแนว Fibo ได้ไหมนะครับก็อัปเดตได้แต่ว่า จริงๆเนี่ยเราจะใช้แนวเดิมได้ไหมก็ใช้ได้มองเป็นแนวรับแนวต้านแทนเลยนะครับยกตัวอย่างตรงนี้กลายเป็นแนวรับนะครับแนวรับแนวรับนะครับแนวที่ผ่านมาได้เนี่ยกลายเป็นแนวรับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ราคาลงมาทดสอบไม่ผ่านนะครับแล้วก็ตรงนี้มาชนนะครับแถวบริเวณแนวต้านเนาะก็จะมีจังหวะย่อลงมาบ้างนะครับตรงนี้เราเข้า sell เนี่ยนะครับราคาลงมา 600ถ้าเราปิดนะครับก็จะได้ 600 จุดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าแรงเนี่ยมันมีการ breakout ขึ้นมาเนาะนะครับจากแรงฝั่ง buy ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีแรงส่งจาก bullish divergence ขึ้นมาฝั่ง buy ก็เลยอาจจะแบบขึ้นมาแรงหน่อยอ่ะแต่เนี้ยในจังหวะนี้นะทุกท่านนะครับสมมติว่าเข้า order sell นะครับไม้นี้อาจจะเป็นชนะหรือแพ้ก็ได้นะครับบางทีเราตั้ง TP 500 จุดก็ชนะ แต่ถ้าตั้ง1,000 จุดก็อาจจะไม่ถึงแล้วก็โดนสะบัดขึ้นไปก่อนนะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาเข้า position ฝั่งใหม่เนี่ยนะครับก็คือเข้า sell รอบใหม่เนี่ยเราก็มาวาง position แบบเดิมได้แบบนี้นะครับอ่ะก็คือรอให้มาชนขอบด้านบนนะครับแล้วก็ตรงกับแนว Fibonacci นะครับอ่ะอย่างตรงนี้มาตรงกับระดับ 38.2 เนาะ นะครับคือชุดนี้นะครับปึ๊บนี่นะครับเหมือนกันเลยนะครับมีจุด confirm อะไรบ้างหนึ่งนะครับชนขอบด้านบนนะครับ ตัวของ upper line ตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็มาระดับ Fibonacci level นะครับก็คือเป็นแนวต้านเนาะแล้วก็ Sto นะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่า momentum กดลงแล้วนะครับตรงนี้จะมองเป็น bearish divergence นะครับก็คือขึ้นราคา peak ขึ้นมานะครับแต่ตัวของโมเมนตัมกดลงแบบนี้นะครับอันนี้ก็เอาไว้ดูเสริมเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้เราเข้า sell ได้ไหมเข้าได้นะครับอย่าง 1 ชั่วโมงไม่มีสัญญาณเนี่ยนะครับแต่ถ้าไปดู 30 นาที 15 นาที 5 นาทีเนี่ยมีแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราใช้สัญญาณ multi time frame time frame เล็กเนี่ยมาอ้างอิงในการเข้าสัญญาณได้ แต่เวลาเราดูกรอบนะครับให้ดู time frame รายชั่วโมง ถ้าเล่นแบบ swing trading กับ run position เนาะนะครับดังนี้เราเข้า order sell ตรงนี้ปุ๊บสมมติว่านิววาง position ตอนเปลี่ยนแท่งนะครับ แล้วก็ stop loss สมมติว่าวางไว้สัก เหนือตัวของ level ถัดไปสักนิดนึงนะครับ ก็ประมาณสัก 600 จุดเนาะ นะครับแล้วก็ TP นะครับมาออกตรงเส้นล่างเนี่ยนะครับนิวก็จะบวกอยู่ประมาณสัก 1,600 จุด หรือว่าออกตอนที่มันเปลี่ยนสัญญาณรอบใหม่นะครับ แบบนี้นะครับเมื่อเกิดสัญญาณรอบใหม่นะครับ ตรงนี้เข้าเขต oversold นะครับ เข้า overbought ออก oversold แบบนี้นะครับ ชนขอบล่างเราเข้า buy ได้ไหมนะครับ ตรงนี้เข้าได้นะครับ ก็จะเป็นการเข้า order buy นะครับ ชุดใหม่นะครับ เราออก sell ไปแล้วนะครับ มาเข้า buy ใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าเราออกตอนที่เขามาชนขอบด้านบนหรือว่าตรงตั้ง TP ตรง Fibonacci level นะครับสมมติว่านิวตั้ง TP ไว้ตรงนี้นะครับ อาจจะ เผื่อ spread ไว้นิดนึงก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นิววาง stop loss สมมติว่าวางไว้สัก 500 จุด 500 จุดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้ใต้ swing low ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ไม้นี้นะครับจะบวกอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 จุดนะครับ คิดเป็น risk reward ratio ประมาณ 4R หรือว่า 4 เท่าเลยนะครับแต่เนี่ยเราก็สามารถมาจำลองวางแผนแบบนี้ได้นะครับ สังเกตไหมครับว่าตี Fibo รอบเดียวเนี่ยนะครับเราวางแผนเป็นระยะยาวได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับในการมองมุมมองต่างๆนะครับ ให้ดูว่า movement ตลาดเนี่ยตอนนี้มันเป็นแบบไหน อย่างตรงนี้มันเป็น sideway นะครับกับอาจจะมองภาพเป็น trading range นะครับก็คือกราฟเนี่ยวิ่งออกด้านข้างนะครับเป็นกรอบกว้าง ดังนั้นเราสามารถวางกลยุทธ์ buy รับ sell ต้านได้นะครับ เราจะเล่น 2 ฝั่งได้ไหมเล่นได้นะครับหรือว่าจะเล่นฝั่งเดียวก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะถนัดแบบไหนถ้าเป็น swing trading ก็จะเก็บทั้งขึ้นและลงนะครับ แต่ถ้าเป็น trend follow ก็รอฝั่ง sell อย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นนะครับทั้ง 2 ฝั่งเนี่ยเราก็จะเก็บรอบแบบที่นิวให้ดูได้แบบนี้ทั้งหมดเนาะ นะครับ อย่างตรงนี้ก็เข้า sell นะครับ เงื่อนไขSto overbought นะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็วาง stop loss สมมติว่านิววางไว้เหนือ high ซ้ายมือนะครับ ก็ประมาณสัก 500 นิดๆนะครับ TP นะครับ สมมติว่าวางไว้ตอน Sto เข้าเขต oversold นะครับ ก็จะอยู่ช่วง ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือช่วงนี้นะ สมมติว่านิวเข้าตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับหรือว่าใครเข้าไม่ทันมาเข้าแท่งนี้ก็ตามสัญญาณนะครับ เกิดสัญญาณพอดี เงื่อนไขนะครับ ทะลุขอบบนเกิดสัญญาณนะครับ แล้วก็มา จุดออกเนี่ยก็คือ ตัวของ TP ด้านล่างเนาะนะครับจะเห็นได้ว่าจุดดังกล่าวเนี่ยขอให้ Sto เนี่ยเข้าเขต overbought oversold ก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวกรองนะครับว่าตรงนี้มันตึงมาแล้วนะครับมันเกิดแรงซื้อขึ้นมาเยอะแล้วต้องมีจังหวะลงมา ต้องมีจังหวะขายลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะรอสัญญาณ Gold Hunter Confirm นะครับแล้วก็ ใช้ตัวของ Fibo Level นะครับหรือว่าเป็นแนวต้านเนี่ยนะครับในการดูประกอบดังนั้นเนี่ย3องค์ประกอบเท่านั้นเองในการที่เราจะใช้ buy แล้วก็ sell เนาะนะครับดังนั้นเนี่ยเราจุดออกนะครับก็คือ ชนขอบด้านล่างหรือว่าเป็นแนวรับซ้ายมือนะครับแบบนี้เนาะนะครับจุดนี้เราจะบวกอยู่ประมาณสัก 2,800 นะครับคิดเป็น risk reward ratio คือ 5R จะเห็นได้ว่าในจังหวะแบบนี้ที่เราเข้าเนี่ยนะครับทุกท่านก็อย่างถ้าเราจะเข้ารอบใหม่แบบนี้ถ้าเป็นสัญญาณเกิดขึ้นแบบนี้ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขไม่แนะนำในการเข้าเราจะรอให้มันทะลุขอบแบบนี้แล้วก็เกิด oversold ก่อนนะครับอย่างตรงนี้เกิด oversold ใช่ไหมฮะเราจะเข้าตรงนี้เลยได้ไหมนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะไปเลยหรือว่าจะโดนสวิงก่อนถูกไหมสมมติว่านิววาง stop loss เอาไว้เผื่อสะบัดเนาะนะครับสมมติว่านิววางตัวของ position นะครับในฝั่ง buy ชุดใหม่เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ stop loss นะครับวางเผื่อๆสัก1,000 จุดนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราวาง TP อย่างน้อยให้มันให้ risk reward ratio เกิน 1R ขึ้นไปนะครับเราวาง stop loss ไกลได้แต่ TP เนี่ยก็ต้องไกลขึ้นด้วยนะครับเพื่อที่จะมองเรื่องของความคุ้มค่าเนาะหรือว่า risk reward ratio ที่มันมากกว่า 1R เป็นต้นไปนะครับอย่างตัวเนี้ยถ้าวางไว้ 1R นะครับหรือว่า 1 เท่าก็ชน TP นะครับแต่ถ้านิวมองไปชนขอบด้านบนนะครับหรือว่า Sto เนี่ยรอให้เข้าเขต overbought นะครับอย่างตัวเนี้ย Sto เข้าเขต overbought นะครับนิวออกแต่ว่าจริงๆมันยังไม่ชนขอบด้านบนนะครับสมมติว่านิวรอให้มันชนขอบด้านบนนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็รอจังหวะที่เราจะออกกันช่วงตรงนี้นะครับคือ Sto เข้าเขต overbought นะครับหรือว่ามาชนขอบด้านบนเราออกตรงนี้เราจะบวกประมาณสัก 2,000 จุดนะครับหรือว่าใครจะออกตรงนี้ก็ประมาณสัก 1,800 จุดนะครับก็สามารถออกได้ดังนั้นเนี่ยนะครับในการเข้าออเดอร์บางครั้งนะครับมันไม่เกิดสัญญาณเนี่ยก็ให้ดู time frame เล็กนะครับในการใช้อ้างอิงเป็นสัญญาณได้เนาะนะครับดังนั้นก็ถือว่าไม่ยากเลยนะครับในการใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับเน้นในเรื่องของแนวรับแนวต้านนะครับหรือว่าแนว Fibonacci ที่เราเรียนรู้กันในวันนี้เป็นหลัก สุดท้ายนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานเครื่องมือ GOLD HUNTER บวก Fibonacci แล้วก็ Sto เนี่ยนะครับเราจะมาใช้เรื่องของการ confirm เพิ่มเติมมากขึ้นเนาะนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าเมื่อกราฟทะลุไปแล้วเนี่ยเราจะต้องไปรอเลเวลไหนหรือว่าระดับไหนต่อนะครับตัว Fibonacci นะครับในการยืดเป็น extension เนี่ยเราก็จะเห็นภาพขึ้นว่าตรงนี้ถ้าทะลุ100ไปแล้วจะไป 127% 161.8% นะครับแล้วก็ดู Sto เพิ่มเติมว่าจะเป็นในเข้าในจุด overbought oversold หรือเปล่าถ้าเข้านะครับสามารถใช้ confirm นะครับในการเข้าด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนี้ได้เลย ก็ถือว่าตรงนี้นะครับก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากถือ run position นะครับเกิน1,000จุดเป็นต้นไปเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็การใช้เครื่องมือ GOLD HUNTER นะครับบวกกับ Sto นะครับ RSI ต่างๆ หรือว่าจะเป็นเครื่องมืออื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ประกอบได้นะครับและเนี่ยวันนี้เราเรียนรู้เรื่องของการใช้แนวระดับฟิโบนัชชีนะครับเพื่อประกอบเป็นแนวรับแนวต้านก็ได้นะครับหรือว่าจะหาเป้าราคาก็ได้นะครับหรือนะครับการใช้ Sto นะครับมาประกอบเพิ่มเติมในการดูจุด overbought oversold นะครับเพื่อที่เราจะได้มีจุดตัดสินใจนะครับที่ดีมากขึ้นนั่นเองเนาะนะครับดังนั้นสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในคลิปวิดีโอถัดๆไปเนาะนะครับดังนั้นในเรื่องของการใช้งานนะครับในวันนี้นะครับสำหรับการใช้งานเครื่องมือ GOLD HUNTER นะครับ Advanced Technical ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ ใครที่มีเครื่องมือแล้วนะครับก็สามารถมาประกอบใช้งานเอาไปเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีเครื่องมือนะครับแล้วก็อยากเข้ามาจอยด้วยกันในกลุ่มของนิวนะครับนิวก็จะมีกลุ่มในการ support ตรงนี้แล้วก็จะมีการอัปเดตแผนทองคำนะครับแล้วก็อัปเดตเรื่องของการใช้งานเครื่องมือแบบนี้นะครับทุกวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็จะมีเทคนิคเพิ่มเติมเอามาประกอบใช้งานเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับที่มีเครื่องมือเนี่ยได้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็ใช้งานเครื่องมือเนี่ยนะครับเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับและเนี่ยใครที่สนใจนะครับอย่าลืมทักที่ลิงก์เข้ามานะครับด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้นิวดูแลนะครับในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็สามารถทักมาได้เช่นเดียวกันนะครับติดต่อที่ลิงก์นะครับในตัวของ Line Official ของนิวนะครับ Newton Hunter ตรงนี้ได้เลยแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ